สวัสดีค่ะ ความรู้สนุกสนุกกับเพจความรู้รอบไต by Luck นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องผลเลือดกันต่อนะคะ เป็นค่าไขมัน ค่าไขมันไม่ใช่ค่าไขมันที่น่ากลัวเสียทั้งหมด ถ้าเรารู้และเราเข้าใจนะคะ มีค่าไขมันที่ใครๆเรียกว่าไขมันดีที่สุดเลย ไขมันที่ใครๆอยากให้ตัวเลขสูงๆ เป็นค่าไขมันตัวเดียวที่ยิ่งสูงยิ่งดี ที่เรียกว่าค่าไขมัน HDL ค่าไขมันตัวนี้เป็นตัวดีอยู่ในร่างกายแล้วทำให้สุขภาพดี ค่าไขมันตัวนี้เป็นเหมือนตัวกวาดขยะ ตัวกวาดค่าไขมันที่ไม่ดี ค่าไขมันอะไรที่ทำร้ายหัวใจ ทำร้ายหลอดเลือดสมองเรา เรียกว่าท่อหลอดเลือดของเราไม่สะอาด ถ้าค่าไขมัน HDL เราสูง ค่าตัวนี้จะทำให้หลอดเลือดค่าไขมันกวาดไขมันที่ไม่ดีออกไปนะคะ แล้วไขมันตัวนี้เกิดได้ยังไง เกิดได้จากการออกกำลังกายค่ะ ค่าไขมันไม่ได้เกิดจากการกินอย่างเดียวนะคะ เกิดขึ้นจากการออกกำลังกาย ยิ่งเราออกกำลังกายมากขึ้นเท่าไหร่ HDL เราจะสูงขึ้นเท่านั้น เมื่อก่อนก็ไม่ใช่คนชอบออกกำลังกาย ค่าไขมันตัวนี้รักไม่เคยเกิน 40 เลย ก็ไม่เคยเชื่อคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่าออกกำลังกายสิ ค่าตัวนี้จะสูงขึ้น หลังจากเราเริ่มพิสูจน์ คุณหมอพูดปุ๊บ ออกกำลังกายทุกวัน 3 เดือนไปเจาะเลือดใหม่ค่า HDL เกิน 50 ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างอื่น ไม่ได้กินเปลี่ยนแปลง กิจกรรมอย่างอื่นเหมือนเดิม แต่เพิ่มแค่การออกกำลังกายทุกวัน วันละครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง แล้วค่า HDL ขึ้นมาปุ๊บ ส่งผลทำให้ค่าไขมันตัวร้ายลดลง แล้วออกกำลังกายอย่างไรที่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ออกกำลังกาย 5 วันต่อสัปดาห์ ครั้งละครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นขั้นต่ำที่ถ้าเราทำได้สุขภาพเราจะดีขึ้นได้ด้วย แต่ถามว่าถ้าเราออกมากกว่านั้น ก็ส่งผลดีมากขึ้นเรื่อยๆ ออกกำลังกายสามารถทำอะไรได้บ้าง เดินเร็วๆ ทำสควอตก็ได้ ยกขวดน้ำก็ได้ หรือเดินนั่งอยู่เฉยๆ เรากำไม้กำมือแค่นี้กำแน่นๆ เราต้องบอกว่าแล้วเคลื่อนไหว แกว่งแขน อะไรก็ได้ที่เราได้ขยับร่างกายต่อเนื่องกัน 30 นาที ทำเป็นประจำ 5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ